มันบันเทิง
เอาล่ะกลับมาแน่นอนนะสาวคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นเลยพี่ชมพู่ของเรานี่แหละ
ค่ะ นั่นแหละ
จ้า
เห็นบอก
ร้องเพลงเก่งด้วยทำงานเก่งด้วยทำเก่งทุกอย่าง
ใช่ เก่งทุกอย่าง ดูแลครอบครัวก็เลิศ
ใช
แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
่
ใช
แม่ อ่ ย่างเมื่อก่อนน่ะ ถ้าคนรู้นะว่าชมพู่ใช้ชีวิตสุดโต่งมาก
จริง
อืม
คือเกิดคนเดียวตายคนเดียวคิดอย่างนี้เลยนะเมื่อก่อนอ่ะชีวิตเราใช้ซะ
เออ ค่ะ
อืม
ก็ไม่ดูแลตัวเองเลย
แม่
ปล่อยให้ตัวเองแบบว่า มีเขาเรียกว่ามีปัญหาตามมาช่วงหลังที่เข้าโรงพยาบาลน่ะเยอะแยะมากมายแต่ที่
จนมีลูกสองคนปุ๊บคิดได้ละสิ
ใช่ คนเราพอมีลูกปุ๊บมันคิดได้จริง ๆ ว่าเราอะอยากจะมีชีวิตอยู่ดูความเติบโตของลูกให้ได้นานที่สุด
อืม
แต่จะทำยังไงล่ะ เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ป่ะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยก็คือการทำไงกินน้ำให้เยอะๆ
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนอนหลับเยอะๆ
อืม อาใช่
ทานอาหารทั้งหลายให้ครบห้าหมู่ ทุกคนรู้หมดว่าเหล่านี้ที่พูดที่เตือนเนี่ยคือสิ่งที่ดีแต่
จริง
อืม
ทำได้ครบทุกข้อกันไหมคะ
ยากมากค่ะ
ยากมากค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินมันก็มีหลายหมวดหมู่ใช่ไหมเนื้อสัตว์เอยกินแป้งบ้าง แต่หมวดที่มีประโยชน์มากที่สุดก็คือผักและผลไม้
จริงแม่
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าควรจะกินทุกวัน ควรจะกินทุกมื้อสำหรับชมพู่นะ เป็นคนที่ชอบกินผักอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ยังกินไม่ได้ทุกมื้อเลยใช่ไหมบุกโกะ
จริงค่ะ
เออ
แม่บุ๋ม
แม่
จริง
คือบางทีกินทุกมื้อก็เบื่อ หรือบางทีคนที่เป็นสายกินผักเลยก็เจอปัญหาหลายอย่างนะก่อนหน้านี้คือกินผักกินมังสวิรัติบางทีก็เป็นโรคจากสารเคมี
แล้วก็ท้องอืดด้วยบางที
อืม โอ้
ที่เกิดจากผักอ่า
ผักสดน่ะ บางทีอะ โอ้โฮ เดินดูดี ๆ นะ ทำไมมันดูเขียวสวยเหลือเกิน
อืม
แต่ไม่มีแมลง
สารเคมี
ถูกต้องแล้วก็
เออ
อืม
บางคนกินอสลงสลัดเคยเห็นข่าวใช่ไหมเปิดมาบางทีเขาทำไม่สะอาดเปิดมาเจอน้องแมงสาบ
โอ้ย
เอย ช
อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วขนาดชมพู่เป็นคนที่ชอบกินผักนะก็พยายามจะกินให้ได้เยอะแต่ก็ปริมาณไม่ได้ตามที่เขากำหนด
ค่ะ
แล้วคิดดูสิคนที่ฟังอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักเลยอะแต่อยากได้ประโยชน์จากการกินผักอะจะทำยังไงดีบางคนก็พยายามเสริมนู่นเสริมนี่บางทีมันก็ไม่ได้ปริมาณที่ครบถ้วน
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราก็เป็นหนึ่งคนที่อยากได้ปริมาณที่ครบถ้วนทีนี้ก็เลยมาสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผักมากๆเลยค่ะก็ไปได้ข้อมูลมาว่าประเทศญี่ปุ่นอ่ะเขาสนใจเรื่องนี้มานานมากแล้วนะเพราะคนญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วว่าอายุเขายืนยาวมากแล้วเขารักสุขภาพใส่ใจสุขภาพมากสมัยก่อนน้ำน้ำผักเขียวๆที่เขากินอ่ะต้องบอกเลยนะช่วงแรกๆรสชาติอาจจะแบบไม่อร่อยด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่เขาก็ยังกิน
อืม
แต่ว่าช่วงหลังๆต้องบอกเลยว่ามีการพัฒนาปรับเปลี่ยนสูตรต่างๆจนปัจจุบันเนี่ยรสชาติอร่อยกลมกล่อมและมีประโยชน์มากๆแล้วนะคะ
หนอ
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้จักกันดีที่มีชื่อว่าซันโตรีคิวามิกรีนตัวนี้เขากินกันมานานละตัวนี้ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะล่าสุดเนี่ยคนไทยสามารถทานได้แล้วด้วยเพราะว่าบริษัทแบรนด์ซันโตรีเนี่ยเขานำเข้ามาขายคือยกมาทั้งกล่องแบบนี้เลยแล้วก็การันตีคุณภาพชมพู่เป็นคนที่ถ้าอะไรไม่อร่อยอ่ะก็กินยากเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
อืม
อืม
บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยกินแล้วอร่อยหรือเปล่าตัวนี้นะต้องบอกว่าอร่อยดื่มง่ายพกพาสะดวกแล้วก็ได้ประโยชน์จากการเสริมอาหารจากผักซึ่งต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ใส่ใจและอยากดูแลตัวเองในเรื่องสุขภาพยุคปัจจุบันมากๆเพราะเขามีส่วนประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะคะห้าส่วนประกอบสำคัญสำคัญแล้วคัดแบบพรีเมียมมากเลยจากญี่ปุ่นค่ะตัวแรกเลยนะผงใบอ่อนข้าวบาเล่ตัวนี้เนี่ยนะเขาก็ไปปลูกไปเก็บมาอย่างดีเลยค่ะแล้วตัวนี้กินไปก็จะช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ระบบขับถ่ายนะเลื่อนปื้นเลื่อนปื้นสบายท้อง
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยเขาเขาปลูกเนี่ยนะนี่สวยงามไหมจากเมืองอโศกนี่เลยแล้วเขาก็เก็บมาเป็นอย่างดีเลยค่ะตัวที่สองนะคะคือผงใบอาชิตาบะค่ะตัวนี้เนี่ยนะคะจะเน้นในเรื่องของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุอันที่เราอยากกินจากผักอยากได้จากผักนั่นแหละคือตัวนี้เลยค่ะแล้วตัวที่สามนะคะฟรุกโตโอลิโกแซคคารายค่ะตัวนี้ที่บอกว่าทำไมถึงกลมกล่อมรสชาติดีเพราะว่าตัวนี้เขาใช้แทนน้ำตาลก็เป็น
อืม
อืม
ความหวานที่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ตัวที่สี่ค่ะ partially hydrolyzed guar gum นะคะตัวนี้เป็นใยอาหารของเมล็ดต้นกัวค่ะก็เป็นพืชตระกูลถั่วนั่นเองก็จะช่วยในเรื่องของกากใยสุดท้ายเลยก็คือผงชาเขียวรวมเอาไว้ถึงสองชนิดด้วยกันคุณผู้ชมก็คือมัทฉะแล้วก็เซนชะรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยคือชาเขียวต้นตำรับญี่ปุ่นดังนั้นรสชาติในซองเนี่ยก็เลยจะกลมกล่อมมากๆเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอาหารเสริมจากผักมากๆชมพู่ดื่มทุกวันเลยพกพาไปไหนก็มั่นใจเพราะว่าอร่อยชื่นใจและแน่นอนว่าพอทานไปนอกจากเรื่องสุขภาพแล้วนะมีผลพลอยได้ด้วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็รูปร่างทานวันละสามซองคุณผู้ชมหรือว่าใครอยากดื่มซองสองซองสามซองได้หมดเอาไปเพิ่มก็ได้นะใส่ในโยเกิร์ตในน้ำมะพร้าวในนมอุ่นในอาหารต่างๆอร่อยทุกเมนูและก็มั่นใจสินค้าได้เลยเพราะว่าเนี่ยจากญี่ปุ่นแล้วก็แบรนด์ดังซันโตรี่เขานำมาเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนนะคะให้รักการทานผักแล้วก็อร่อยกลมกล่อมทานง่ายด้วยแม่
อืม ค่ะ
อืม
วันนี้มาบอกทั้งทีถึงคุณประโยชน์ก็อยากให้ราคาดีๆด้วย
ขอโปรโมชั่นแบบจัดเต็มให้รายการตกมันส์บันเทิงหน่อยจ้ะแม่
เออ
ขอมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ใส่ใจและอยากดูแลตัวเองเน้นในเรื่องของผักนะคะ
ค่ะ
ซันโตรีคิวามิกรีนค่ะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสิบซองแบบนี้นะคะราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทวันนี้นะโปรโมชั่นพิเศษหนึ่งกล่องราคาเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองแต่ว่าให้พิเศษสำหรับตกมันส์บันเทิงนะคะห้าสิบสายแรกนะคะฟรีนี่ค่ะรูบี้คอลลาเจนนะคะให้ไปเลยสองกล่องนะคะมูลค่าสี่ร้อยบาทมูลค่าทั้งสิ้นนะนะ สองพันห้าสิบ บาทแต่จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุ้มมากๆเลยนะคะโทรเลยค่ะตอนนี้ ศูนย์ สอง หก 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 หนึ่ง ศูนย์ หก หก ศูนย์ สอง หก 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 หนึ่ง ศูนย์ หก หก นะคะสั่งซื้อตอนนี้นะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าใครถนัดทางไลน์นะสั่งทางไลน์ก็ได้ค่ะก็คือมีแอดนะคะ
ค่ะ
Brands Care ค่ะหรือว่าสแกน
อืม
คิว อาร์ Code ตอนนี้นะคะแล้วก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะที่ store dot brandsworld dot co dot th นะคะ
ค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าตอนนี้คนใส่ใจสุขภาพเยอะมากๆคนรู้ว่าผักมีประโยชน์แต่บางทีทานได้ไม่ถึงในปริมาณต่อวันนะคะดังนั้นเลือกตัวนี้เลยค่ะหรือว่าตอนนี้ถ้ายังไม่แน่ใจนะไปเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมง่ายๆก่อนค่ะพิมพ์คำว่าน้องผักคิวามิพิมพ์ปุ๊บค้นหาได้เลยแล้วจะรู้ว่าสิ่งดีๆและมีประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยมีอยู่จริง
อืม อืม
อืม
นะคะ
ชื่อน่ารักเชียวน้องผักคิวามินะคะ
น้องผักต้องบอกว่า
ดังนั้น ทานแล้วเป็นยังไงย้ำกันอีกที
อยากรู้ผลลัพธ์
คือทานมาเรื่อยๆต้องทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรที่แบบกินซองเดียวแล้วโอ้ยดีจังเลย
อืม
จ้ะ
ไม่
อา
แม่
ดีนะคุณผู้ชมนะทานอย่างต่อเนื่องนะคะสม่ำเสมอชมพู่เนี่ยรู้สึกได้ถึงเรื่องของระบบขับถ่ายบุโก
ค่ะ
ก็คือสบายท้องเพราะว่าเขามีกากใยเยอะประโยชน์ที่ได้จากเรื่องของเกลือแร่และวิตามินเพราะว่าเขามีสารสกัดที่แบบเหมือนกินผักวันละประมาณสี่ร้อยกรัมต่อวันน่ะก็คือได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะแล้วก็ในเรื่องของผลพลอยได้ผิวพรรณความสดชื่น
อืม ค่ะ อ๋อ
นี่แหละที่ได้จากซันโตรีคิวามิกรีนนะคะ ย้ำโปรโมชั่น หนึ่ง กล่องมี สามสิบ ซอง คุณผู้ชม ปกติ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้นะคะ หนึ่ง กล่องเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ ห้าสิบ สายแรกนะคะ แถมนี่อีกค่ะรูบี้คอลลาเจนนะคะ แถมไปเลย สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อย บาทนะที่แถมไปนะคะ จากปกติมูลค่า สองพันห้าสิบ บาทไม่ต้องจ่าย วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ โทรตอนนี้เลยนะจ๊ะ ศูนย์สอง หกหกหก หนึ่งศูนย์หกหก ค่ะ ย้ำนะ ศูนย์สอง หกหกหก หนึ่งศูนย์หกหก สั่งซื้อตอนนี้นะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะ มีเก็บเงินปลายทางรับของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินได้นะคะ
ค่ะ
สั่งทางไลน์ก็ได้ at brandscare หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ข้อมูลเพิ่มเติมหาได้เลยค่ะที่ store dot brandworld dot co dot th ใครมองหาอาหารเสริมจากผักอยากได้ประโยชน์แบบนี้นะ
อืม
นี่เลยค่ะซันโตรีคิวามิกรีนนะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โฮเลิศมาก ๆ ยังไงรีบโทรไปโดยด่วนที่ ศูนย์สอง หกหกหก หนึ่งศูนย์หกหก
หนึ่งศูนย์หกหกค่ะ
นั่นเองนะคะ ขอบคุณน้องชมพู่มาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ เ
ขอบคุณเช่น
แม่
ลย
เดียวกันขอบคุณคุณผู้ชม
ขอบคุณค่
ค่ะ
ด้วย
ะ